ขวัญใจฉัตรนภากับเรือกล้วยก็มาค่ะมาด้วยกันเลย แล้วที่ใดบุ๋มไม่เข้าใจว่าทำไมน้องปายถึงไม่ให้ร้องขวัญใจฉัตรนภา ซึ่งจริงๆมันร้องชื่อน้องไม่ได้บอกว่าใคร คือถ้าเขาบอกว่าธนดล ไปโอดิโอคือขวัญใจธนดลอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปอย่างเนาะ แต่นี่เขาร้องแค่แบบขวัญใจฉัตรนภาแค่เนี้ยทำไมน้องถึงแบบ บางทีมันก็ดูแบบเหมือนร้อนตัวไงลูก บุ๋มไม่ได้ว่าลูกสาวนะอันนี้ คือใครรู้สึกเหมือนบุ๋มล่ะ หนูว่าแม่ แค่ร้องเพลงเฉยๆหนูเขินแล้วลูกหนูทำอะไรไม่ถูกเหรอหรือยังไง เอ็นดูอ่ะเขาไม่ได้บอกว่า ไปโอดิโอคือขวัญใจนุกอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้พูดแบบนั้นนะ เขาแค่ร้องเพลงว่าไปอยู่ที่ไหนขวัญใจฉัตรนภาแค่เนี้ย เนาะ ใครสงสัยมันบุ๋มบ้าง บางทีมันร้อนมากมันก็เลยดูเหมือนแบบมีพิรุธไง ไม่ได้ว่าลูกนะอันเนี้ยแค่สงสัยสงสัยอีกแล้วสงสัยเก่ง เรือกล้วยก็เนาะ น่ารักอ่ะ
ไปอยู่ที่ไหน
ขวัญใจพี่หลวง โอ้แม่ผู้ผัวจะลืมพี่หลวงแล้วมา ที่เธอยืนยันเป็นมันเป็นมา ว่า4 ปีจะหวนมาไหมแล้วนี่อะไร ใจจะลืมสัญญา
ไปอยู่ที่ไหน
ขวัญใจ
ไปอยู่ที่ไหน
ขวัญใจพี่หลวง โอ้แม่ผู้พวงเธอลืมพี่หลวงแล้วไหม
ไปอยู่ที่ไหน
ที่เธอยืนยันเป็นมันเป็นมา ว่า4 ปีจะหวนมาไหมแล้วนี่อะไร ยายจะลืมสัญญา ไม่ดื้อหรอกน้อง
มึงเป็นหัวหน้าเขาเป็นหัวหน้าเขาคุณเป็นคนอื่นไงเฮ้ยญาติเขาอ่ะญาติเขาอ่ะ เขาญาติเขาอ่ะเขาญาติอ่ะ
เธออ่อนอได้แนบเนียนได้ช้ำเหลือเกินการด่าโทแก้วตาจึงได้ย้ายเธอถึงลืมกัน โชว์แก้วตาอยู่ในย้ายเธอถึงลืมกัน โชว์แก้วตา อยู่ในย้ายเธอถึงลืมกัน
เรือกล้วยเรือกล้วยเรือกล้วย เรือกล้วยเรือกล้วยเรือกล้วย
เรือกล้วย เรือกล้วยเขามีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ สกูตเตอร์มีไว้ให้ขับจับเอวพี่สิจ๊ะ ดึกๆพี่จะพาไปเที่ยวผับไปด้วยกันไหมจ๊ะ เรือกล้วยเขามีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ สกูตเตอร์มีไว้ให้ขับจับเอวพี่สิจ๊ะ ดึกๆพี่จะพาไปเที่ยวผับไปด้วยกันไหมจ๊ะ เรือกล้วยเขามีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ สกูตเตอร์ จับเอวพี่สิจ๊ะ ดึกๆพี่จะพาไปเที่ยวผับไปด้วยกันไหมจ๊ะ เรือกล้วยเขามีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ สกูตเตอร์มีไว้ให้ขับจับเอวพี่สิจ๊ะ ดึกๆพี่จะพาไปเที่ยวผับไปด้วยกันไหมจ๊ะโยโยเรือกล้วยเขามีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ สกูตเตอร์มีไว้ให้ขับจับเอวพี่สิจ๊ะ ดึกๆพี่จะพาไปเที่ยวผับไปด้วยกันไหมจ๊ะ เรือกล้วยเขามีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ สกูตเตอร์มีไว้ให้ขับจับเอวพี่สิจ๊ะ ดึกๆพี่จะพาไปเที่ยวผับไปด้วยกันไหมจ๊ะ เรือกล้วยเขามีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ สกูตเตอร์มีไว้ให้ขับจับเอวพี่สิจ๊ะ ดึกๆพี่จะพาไปเที่ยวผับไปด้วยกันไหมจ๊ะ โยเอาโยเอาโยโยโย